ครับสวัสดีพี่น้องที่รักครับวันนี้ก็เป็นตอนที่สองเรื่องของการเข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับ ตอนที่แล้วเราพูดกันถึงได้มาจากบ้านแล้วได้มาถึงวัดแล้วได้เข้าไปยังที่นั่งของตัวเองแล้วแต่ยังไม่เริ่มพิธีนะครับแล้วก็สวดภาวนาหรือว่าเตรียมจิตใจของตัวเองก่อนเริ่มพิธีให้ดีนะครับหรืออาจจะไปรับศีลอภัยบาปอะไรก็ว่าไปใช่ไหมและหลังจากนั้นก็จะถึงเวลาที่จะเริ่มพิธีใช่ไหมเริ่มพิธีแสดงออกตรงไหนแสดงออกตรงที่ขบวนของพระสงฆ์ ผู้เป็นประธานถวายบูชานั้นจะแห่ออกมา ประกอบพิธีร่วมกับเด็กช่วยพิธีหรือว่ามี ผู้อ่านหรือคนที่ร่วมพิธีตรงนั้นสี่ห้าคนก็จะแห่ออกมายังพระแท่นบูชาตรงนั้นนะครับและ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราต้องยืนใช่ไหมเราต้องยืนขึ้นยืนขึ้นเพื่อต้อนรับขบวนแห่ ของพระสงฆ์ที่จะออกมาเพื่อจะได้ประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณนั้นใช่ไหมยืนขึ้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเป็นเจ้านั่นเองนะครับขณะที่เดินมานั้น นักขับร้องในวัดเขาก็จะร้องเพลงบทเขาเรียกว่าแห่เข้าก็ได้บทเริ่มพิธีนะบทเริ่มพิธีแห่เข้า บทเพลงต่างๆก็จะร้อง จะมีเนื้อให้ดูจะมีผู้นำขับร้องและเราก็ ร้องด้วยกันใช่ไหมการร้องเพลง ใน เริ่มพิธีเนี่ยก็มีความสำคัญประการแรกก็คือจะได้ทำให้มีความสง่างามและพิธีพระสงฆ์เดินออกมาขบวนแห่พระสงฆ์เดินออกมาใช้เวลานิดหนึ่งเนี่ยจะได้ไม่เงียบรู้สึกว่ามีเพลงบทเพลงที่ประกอบขึ้นและเนื้อหาสาระของบทเพลงนั้น ก็ก็จะเป็นบทเพลงที่ มีความหมายเกี่ยวกับการร่วมพิธีนั้นนะตัวอย่างเช่นบทเพลงแห่เข้าที่ร้องกันชินนะก็ขึ้นมาทุกคนก็ร้องได้นั่นคือสู่พระแท่นบูชา ข้าพเจ้ามาขอพรอะไรเนี่ยก็ร้องแบบนี้นะครับก็เริ่มพิธีนะครับ ก็ทุกคนก็ร้องและเพลงที่หามาร้องเนี่ยก็ควรจะเป็นเพลงที่ทุกคนเนี่ย ร้องได้และก็สามารถที่จะร้องเปล่งเสียงออกมาพร้อมๆกันด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันใช่ไหมและเนื้อหาสาระก็มีความหมายก็เราร้องไปด้วยและรำพึงไปด้วยแล้วเสร็จแล้วพอขบวนของพระสงฆ์มาถึงพระแท่นบูชาแล้วเนี่ยใช่ไหมพระสงฆ์คำนับแท่นแล้วเด็กพิธีช่วยพิธีก็เข้าพิธีแล้วคุณพ่อก็ไปเตรียมที่จะเริ่มพิธีสวดภาวนาแล้วเนี่ยนะบทเพลงก็หยุดก็ควรจะต้องหยุดได้แล้วนะครับไม่ใช่ร้องไปเรื่อยคุณพ่อก็มายืนรอตั้งนานบทเพลงก็ยังต่อไปอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยไม่ใช่บทเพลงแรกเนี่ยเพื่อประกอบการแห่เข้า ของ ประธานของขบวนพระสงฆ์นะเมื่อแห่เข้ามาแล้วเสร็จแล้วเตรียมแล้วเรียบร้อยแล้วอาจจะมีโยนกำยานรอบแท่นอะไรก็แล้วแต่เมื่อเสร็จแล้วคุณพ่อมาที่บรรณฐานพร้อมที่จะสวดแล้วบทเพลงพึงหยุดได้แล้วนะไม่ต้องร้องต่อแล้วไม่ต้องร้องไปยืดยาวเพราะว่า จะได้ต่อเนื่องพิธีทันทีพอบทเพลงจบคุณพ่อหรือว่าประธานในพิธีก็จะเริ่มพิธีด้วยการ ทำสำคัญมหากางเขนก็จะทำเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตแล้วก็เริ่มพิธีนะขอพระเป็นเจ้าประทับมาเสด็จมาแล้วก็ เริ่มพิธีนะครับในมันก็บอกว่าเสร็จแล้วก็ทักทายแล้วก็บอกว่า ขอพระราชทานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลายเห็นไหม ประธานในพิธีภาวนา ขอพระราชทานจากพระเยซูเจ้าขอความรักของพระเบญเจ้า ใช่ไหม ขอองค์พระจิตเจ้าคือขอพระเบญเจ้านั่นเอง อยู่กับบรรดาพี่น้องที่มาร่วมพิธีเห็นไหมเราก็ตั้งใจฟังแล้วเราก็ในเวลาเดียวกันเราก็ขอพร้อมกับพระสงฆ์นั่นคือการร่วมบูชาขอบพระคุณเสร็จแล้วก็ ใน ตอนเริ่มพิธีนี้เองพระองค์พระสงฆ์ก็จะทักทายสรุปอะไรต่างๆนอกจากบทภาวนานั้นจะมีทักทายแล้วก็บอกเจตนาของการฉลองวันฉลองมีความหมายยังไงก็จะอธิบายนะครับในในส่วนหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็จะถึงบท ที่เขาบอกว่า สำนึกบาปสำนึกผิดขอโทษพระเจ้าเพื่อทำให้ตัวเองรับการอภัยและเหมาะสมที่จะร่วมพิธีบูชาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ แล้วพระสงฆ์ก็จะพูดในทำนองนี้จะบอกพี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาป เพื่อเราจะร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควรนะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าพิธีนี้มีสำหรับคนบาปเท่านั้นไม่ใช่นะให้ยอมรับว่าเป็นคนบาปหมายความให้เราสำนึกถ่อมตัวลงว่าเรานั้นมีข้อบกพร่องต่างๆมากมายนะ แล้วก็โดยอาศัยบูชาเนี่ย ที่เราจะร่วมเนี่ยเราจะได้ รับการอภัยจากพระเจ้าและเราจะร่วมพิธีนี้อย่างสมควรนะไม่ใช่ ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพราะนั้นต่อไปนี้คนไหนที่ไม่มีบาปไม่ต้องมามิสาไม่ใช่นะครับคือเป็นความสำนึก ในความบกพร่องของตนเอง แล้วก็จะมีสวดบทสารภาพบาปใช่ไหมข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าอะไรต่างๆนั่นก็ว่าไปนะขอโทษพระเจ้าในความบกพร่องความบาปผิดต่างๆสมมติว่าเรามาทุกอาทิตย์ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนปัจจุบันเรามีข้อบกพร่องอะไรเราก็ขอโทษพระเจ้าแล้วก็ตั้งใจที่จะไม่ทำผิดทำบาปอีกถ้าเรามีบาปหนักหนาสาหัสเราก็ไปแก้บาปอะไรต่างๆก่อนมิสาอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วเมื่อสวดบท สารภาพบาปจบแล้วพระสงฆ์จะปิดท้ายลง ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดรใช่ไหม พระองค์พระสงฆ์จะสรุป เมื่อสารภาพบาปสำนึกบาปเสร็จแล้วก็จะขอพระเจ้า ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพนะ โปรดอภัยบาปความผิดให้กับเรา เพื่อเราจะมีชีวิตนิรันดร โดยวงเล็บไว้ว่าโดยอาศัยบูชาขอบพระคุณที่เราจะถวายต่อไปและหลังจากนั้นจึงมีบทเราวิงวอนเราวิงวอนก็เราก็ทราบแล้วก็คือบทกิริเอนั่นเองคือข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิดข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณานั่นคือ วอนขอเราวิงวอนคือวอนขอ เอ่อ พระเป็นเจ้าทรงพระกรุณานะ ทรงเมตตาให้กับเรานะต่อจากนั้น ก็จะเป็น บทอ่านต่อไปมันก็จะเป็น บทอ่านที่หนึ่งบทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือ พระคัมภีร์จะเป็นบทไหนก็ตามนะบทอ่านที่หนึ่งจะมีผู้ขึ้นไปอ่านใช่ไหม ผู้ขึ้นไปอ่านเขาก็จะขึ้นไปที่อ่านที่บรรทัดฐาน แล้ว เขาก็จะ อ่านบทอ่านต่างๆถ้าเกิดเป็นมิซาสำคัญมิซาใหญ่มิซาเฉลิมฉลองก็จะมีหลังจากบทเล่าวิงวอนแล้วก็จะมีบทกรอเรียกรอเรียก็คือบทสิริโรจนาเนี่ยสรรเสริญพระเจ้าใช่ไหม เทิดเกียรติพระเจ้านมัสการพระเจ้าผู้สูงสุดอะไรต่างๆก็จะบทกรอเรียที่เราสิริโรจนาที่เรา ร้องหรือว่าขับร้องหรือว่าเราสวดแต่ส่วนใหญ่นิยม ขับร้องถ้าเป็นมิซาฉลองถ้าเป็นมิซาปกติก็อาจจะแค่สวดไปนะครับหลังจากนั้นจึงอ่านบทอ่านที่หนึ่งแม่บทอ่านที่หนึ่งในแต่จะก่อนถึงบทอ่านที่หนึ่งนั้นจะมีบทภาวนาของพระสงฆ์ก่อน พระสงฆ์ก็จะมี การภาวนาเริ่มต้นนะตัวอย่างเช่นเนี่ยก็บอกข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงไว้ซึ่งความดีล้ำเลิศทุกประการขอทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีจิตใจปฏิบัติรักพระองค์ก็คือบทภาวนาขอพระเจ้า ขอให้เราทุกคนนั้นพระสงฆ์ภาวนาก็จริงแต่ว่าไม่ได้ภาวนาเพื่อตัวเองเท่านั้นจะภาวนาแทนสำหรับทุกคนเลยเป็นตัวแทนนะครับเพื่อจะบรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ก็ก็ว่าไปแล้วก็ลงท้าย ตลอดนิรันดรแล้วก็ตอบอาเมนแล้วก็บทอ่านที่หนึ่งก็ก็เริ่มขึ้นบทอ่านที่หนึ่งนั้นจะเป็นบท จาก พระคัมภีร์เดิมถ้าสมมติพระธรรมเก่าถ้าเป็นมีวันฉลองใหญ่มีสามบท ก็จะเป็นพระธรรมเก่าถ้าเกิดมี วันธรรมดาก็จะมีบทอ่านจากพระธรรมใหม่มันจะเป็นบทนักบุญเปโตรจดหมายหรือกิจการคสาวกอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นบทอ่านที่หนึ่งนะครับแล้วบทอ่านที่หนึ่งปั๊บเนี่ยเราก็ตั้งใจฟัง มีผู้อ่านให้ฟังเราก็ตั้งใจฟัง แล้วก็ไตร่ตรองขณะที่ฟังก็ไตร่ตรองไปด้วยแล้ว เขาบอกเวลาฟังบทพระคัมภีร์บทอ่านเนี่ยนะให้เราวางตัวเราว่าหนึ่งเราอยู่อยู่ในเหตุการณ์ที่กำลังถ้าเราตั้งใจฟังดีๆเราก็จะได้รับการดลจิตดลใจรู้จักพระเยซูมากขึ้นนี่คือสำคัญนะเสร็จแล้วก็ จะ จบบทอ่านที่หนึ่งก็จะมีบทสร้อยใช่ไหมบทสร้อยที่ข้อที่หนึ่งที่สองที่สามก็เหมือนกันเป็นการสรรเสริญเป็นการขับร้องขอพรจากพระเจ้าอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับครับครับพี่น้องนี่คือ บูชาขอบพระคุณที่เริ่มมาแล้วตั้งแต่ เข้ามาในวัดแล้วนะในในตอนที่สองนี้พ่ออธิบายเข้ามาในวัดเราเริ่มด้วยการทักทายการสำนึกผิดบาปการละวิงวอนแล้วก็มีถึงบทอ่านที่หนึ่งนะครับบทอ่านที่หนึ่งซึ่งเล่าไปแล้วเพราะฉะนั้นการฟังบทอ่านที่หนึ่งก็ต้องฟังด้วยความตั้งใจเอาใจใส่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกในวันนี้นะครับและเราก็จะพูดกันต่อไปในครั้งต่อไปหลังจาก บทอ่านที่หนึ่งแล้วบทสร้อยแล้วเรามีอะไรต่อไปเนี่ยบทพระภาษาอะไรเราจะพูดกันว่ามีความหมายยังไงแล้วเราต้องทำอะไรบ้างคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับวันนี้พ่อก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็พบกันในวันพรุ่งนี้ที่เราจะ พูดถึงบูชาขอบพระคุณของเราต่อไปในตอนที่สามนะครับวันนี้ขอพี่น้องมีความสุขแล้วก็เป็นบุตรพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับวันนี้สวัสดีครับ